พี่นีไปนอนบ้านน้องสาวแถวราชวัตรมา2คืน แล้วพี่นีก็ได้ต้นไทรเกาหลีมากำเบลเลอร์เลย พี่นีจะเอามาเพาะดูนะ มาปักชำในกระถางก็คือปักลงไปเลย เขาบอกว่ามันติดง่าย ยิ่งหน้าฝนเนี่ยมันจะยิ่งติดง่าย พี่นีจะลองดู มันประมาณเกือบ20กิ่งเนี่ยทุกคน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะ ติดหรือเปล่านะ พี่นีก็กะว่าจะแยกใส่เป็นกระถางกระถาง เพราะว่าอากาศหน้าบ้านขนาดหน้าฝนนะทุกคน มันร้อนมาก พี่นีกะว่าให้มันเป็นต้นใหญ่ตรง บริเวณหน้าบ้าน มันจะได้แบบทั้งกันฝุ่นกันแดด แล้วมองออกไปก็จะได้เหมือนอยู่ในป่าทุกคน มีต้นไม้สีเขียวมันก็สบายตานะทุกคน พี่นีก็นั่งปักไปเรื่อยๆตรงนี้แหละ แต่ตอนนี้คือมันไม่มีแดดเนาะ มันก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะทุกคน เนี่ยได้กระถางเบลเลอร์เลย เมื่อมันติดแล้วค่อยแบ่งแยกเป็นกระถางกระถาง กระถางนี้จริงๆแล้วพี่นีปลูกต้นยี่หร่ามันตายแล้ว ส่วนกระถางนี้ก็ผักชีใบเลื่อยแล้วก็กะเพรา กะเพราก็ไม่โตสักที ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร เนี่ยต้นก็น้อยนิดเดียว ส่วนใบเตยก็ต้องหาที่ร่มๆ ไม่งั้นใบเหลืองหมดเลยทุกคน ใบ กะเพรา ก็โตช้ามากๆเลย เนี่ยมุมที่พี่นีสบายใจที่สุด มุมนั่งเล่นที่ชิงช้า สบาย